สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์จ้ะ มื้อนี้แม่เหมียวพาออกมาปลูกมันฝรั่งกับปลูกหัวหอมจ้ะ หลังจากที่แฟนเพิ่นปรับถนนข้างสวนให้แล้ว แม่เหมียวก็จัดมุมรั้วทั้งพุ่นเสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวก็จะพามาปลูกมันฝรั่งเลยจ้ะ ตอนนี้แม่เหมียวเตรียมร่องไม้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เอาขี้ม้าใส่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ทำแปลงเพื่อเตรียมปลูกหัวหอมเนาะจ้ะ หัวหอมของแม่เหมียวปีนี้มีสีขาว แล้วก็มีสีแดง แล้วปีนี้แม่เหมียวได้หัวหอมน้อยมาใหม่จ้ะ ซื้อเป็นปีแรกนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดทดลองปลูกจ้ะ แต่อันดับแรกมื้อนี้แม่เหมียวจะปลูกหัวน้อยๆนี่ก่อนค่ะ แล้วจากนั้นแม่เหมียวก็จะปลูกตัวนี้จ้ะ สีขาวกับสีแดง เป็นแปลงเดียวกันเพื่อที่จะเหลือไว้ให้ลูกเก็บกินดอกจ้ะ เอาดอกไว้ผัด แล้วถ้าเหลือจากแปลงแล้วนอกนั้นแม่เหมียวจะปลูกร่วมกันเลยนะคะ เอาไว้เก็บไปกินในหน้าหนาวจ้ะ แต่ว่าตอนนี้แม่เหมียวจะพาย่างไปเบิ่งมุมทั้ง เอ่อรั้วทั้งพุ่นจ้ะ ว่าแม่เหมียวทำอีหยังไว้แน่ เมื่อกี้ก่อนที่จะทำแปลง เสร็จแม่เหมียวก็ทำความสะอาดตรงนี้อีกรอบนะคะ เคลียร์เคลียร์ดินจ้ะ นี่ค่ะ ตอนที่แฟนปรับพื้นดินทำถนนล้อมให้ แล้วเพิ่นก็มาทำรั้วให้เสร็จตรงนี้จ้ะ เอาสุดแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นต้นหมากยมฝรั่ง แม่เหมียวย้ายออกมาจากข้างบ้านจ้ะ เพิ่นต้นแก่ก็เลยย้ายออกมาไว้หลังบ้าน แต่ก็กำลังมีดอกนะคะ น่าจะได้เก็บหมากกินอยู่จ้ะปีนี้ แล้วส่วนตรงนี้แม่เหมียวกะ จะปลูกดอกไม้จ้ะ แม่เหมียวได้มานั่งมาไว้ตรงนี้ตัวนึงนะคะ เวลามาปลูกผัก ก็สิได้มีหม่องนั่งเซาเมื่อยพักเมื่อยจ้ะ แล้วก็เอาไว้ตรงนู่นตัวนึง อาจจะหามาอีกตัวนึงไว้มุมพุ่นกับถังน้ำจ้ะ เวลาเฮาปลูกเฮาจังบ่ได้หิวน้ำไกลนะคะ แปลงผักแม่เหมียวยาวยาวยาวจ้ะ เอาค่ะแม่เหมียวจะพาเริ่มวางหัวหอมเลยจ้ะ รอแฟนมาก่อน สิถามเพิ่นว่าเพิ่นจะปลูกเองบ่เอ่อมันฝรั่งจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่ปลูกเดี๋ยวแม่เหมียวปลูกแป๊บเดียวจ้ะ แค่เอาลงดินลงดินเนาะค่ะ อันขาตั้งกล้องแม่เหมียวหัก เอาตั้งไว้เมื่อกี้ลมแห้งเนาะ เพิ่นล้มเพิ่นก็เลยหัก ยังบ่ทันได้เข้าเมืองไปซื้อใหม่ แม่เหมียวอาจจะบ่ได้ให้เบิ่งตอนปลูกหัวหอมเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะขอเอาหัวหอมวางวางไปก่อน แล้วค่อยจะเอามาให้เบิ่ง จากนั้นแม่เหมียวค่อยจะกดลงดินเนาะค่ะ ขอวางหัวหอมก่อนนะจ้ะ จังกลับมาเบิ่งใหม่จ้า ตอนนี้แม่เหมียวได้จัดเลี้ยง หัวหอมลงดินแล้วนะคะ แม่เหมียวเลี้ยงเฉพาะหัวน้อยๆก่อนจ้ะ ส่วน หัวสีแดงหัวใหญ่กับหัวสีขาวนี่ แม่เหมียวจะขอกดตัวนี้ลงเสร็จก่อนแล้วก็ ค่อยจะปลูกต่อๆไปจ้ะ นี่นะคะ แม่เหมียวก็บ่รู้คือกันนะคะว่าหัวหอมหัวน้อยๆนี่ ต้นเพิ่นจะเป็นแบบใดเพราะว่าแม่เหมียวซื้อมาเป็นปีแรกจ้ะ มันจะเป็นแบบร่วมนะจ้ะ มีทั้งหัวสีขาวมีทั้งหัวสีแดงแบบนี้เนาะค่ะ นี่ เพิ่นก็จะมีปนมาสีแดงแน่สีขาวแล้วก็แบบนี้แม่จ้ะก็เจ้าเฮ็ดปนมาแล้วก็เป็นหัวน้อยๆสุดแค่นี้ค่ะ ได้ครึ่งแปลง ยาวคักอีหลีได้จ้ะแปลงผักแม่เหมียวปีนี้ แม่เหมียวบ่มี ขากล้องเอาเดี๋ยวแม่เหมียวกดให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะจากที่เฮาวางแล้ว เฮาก็จะกดลงแบบนี้เลยนะคะเอามือลงเลยกดเพิ่นลงลึกๆนี่จ้ะกดลงเลยจ้ะ เพราะว่าดินเฮาพุยดีอยู่ กดลงแบบนี้เลย นะคะ จ้ะ อันดับแรกก็ถึงว่าต้อง วางต้นหอมก่อนอ่ะจ้ะเฮาสิได้ฮู้ว่า ตำแหน่งเพิ่นอยู่ตรงไหนกดลงเลยจ้ะ ถมเพิ่นจ้ะ ต้นหอมนี่ปลูกง่ายนะคะว่าแต่ลงดินก็ได้กินจ้ะ เราก็เก็บง่ายที่สุดของบรรดาผักเลย แล้วก็แม่เหมียวก็ อันได้ทำกับข้าวอยู่ทุกมื้อนี่กะก็ใส่ต้นหอมแช่แข็งนี่ล่ะจ้ะ นี่ปลูกไว้แล้วก็ เอาลงช่องฟรีซไว้จ้ะ พอกดลงแล้วก็แม่เหมียวก็จะลูบเพิ่นแบบนี้เลยนะคะ ลูบเพิ่น ลูบให้ปิดเพิ่นเลยค่ะ ฝนก็กำลังจะตกก็พอดีเลยมื้อแลงกับฝนตกใส่ แล้วเพิ่นก็จะงอกแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ก็คือเฮาปลูกผักปกติเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอกดไปต่อเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวจังเอากลับมาให้เบิ่งต่อไปนะคะ หลังจากที่แม่เหมียวปลูกหอมหัวน้อยเสร็จแล้วแม่เหมียวก็ได้มาวางตำแหน่ง หอมหัวใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้วางเสร็จสรรพทั้งหมดแล้วจ้ะ แม่เหมียวทำเป็นกั้นไว้เป็นสองแปลงเพราะว่าแปลงสุดท้ายนี่ แม่เหมียวจะบ่เก็บเพิ่นจังไว้จนกว่าเพิ่นต้นใหญ่ๆแล้วก็มีดอกเพราะว่าลูกสาวแม่เหมียวสองคนเพิ่นพามกันมากินผัดแล้วจากนั้นเฮาก็จะปล่อยให้เพิ่นลงหัวเป็นหัวใหญ่ๆเลยจ้ะก็สิได้ฮู้ว่าเพิ่นหัวใหญ่ขนาดใดเนาะจ้ะ แล้วก็ส่วนทางนี้พอเพิ่นเกิดแล้วแม่เหมียวค่อยจะถอนแล้วก็ไปล้างล้างแล้วเก็บลงช่องฟรีซจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวก็จะทำขั้นตอนคือเก่าจ้ะ บางตำแหน่งเสร็จแล้วก็จะดันเพิ่นหัวเพิ่นลงลึกๆนะคะอันนี้เพิ่นหัวใหญ่ก็จะขุดขุดขุดเพิ่นลงแบบนี้ ลึกๆนะคะ นี่เพิ่นหัวใหญ่ แม่เหมียวก็จะใช้มือขุดขุดเพิ่นลง ลึกๆจ้ะ นี่เพิ่นจั่งจะลงหัวดีนะคะ ขุดลงลึกๆแบบนี้จ้ะ ก็จะถมให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอทำต่อให้เสร็จก่อนเด้อจ้ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ปลูกต้นหอมเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้รดน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า จากนั้นก็รอแค่เพิ่นงอกจ้ะ พอเพิ่นงอกขึ้นมาแล้วก็จะมาถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินให้เพิ่นอีกสักรอบ ก็สิได้กินแล้วค่ะ ปลูกง่ายง่ายจ้ะต้นหอมแล้วก็ได้เก็บไปกินในฤดูหนาวน้ำจ้ะ ตอนนี้แฟนได้กลับมาแล้วนะคะ มาถึงแล้วก็มาทำการเตรียมมันฝรั่งจ้ะ มันมีตาออกมาหลาย เพิ่นก็เลยมา มาหั่นนะคะ เอาที่มันมีตาแบบนี้ปลูก เพิ่นว่ามันจั่งได้หลายจ้ะ พันธุ์นี้แม่ย่าเอามาให้เพิ่นว่ามันแซ่บกว่าที่แม่เหมียวซื้อจ้ะ แต่ก็บ่แตกต่างกันหลาย แล้วส่วนอันนี้มันเหลือจากปีที่แล้ว พันธุ์ที่เพิ่นกำลังเตรียมนะคะ จะลองปลูกเบิ่งว่ามันจะเกิดบ่จ้ะ มันเหลืออยู่นะคะ มันงอกแบบนี้ บ่ฮู้ว่ามันจะเกิดบ่ เอาค่ะ เดี๋ยวแฟนจะเริ่มลงมือปลูกเลยจ้ะ ปลูกง่ายๆจ้ะ ก็เอาลงแค่นั้นล่ะ เฮาก็เอา คือเฮาปลูกมันบ้านเฮาล่ะจ้ะ มันสำปะหลังบ้านเฮา เฮาจะใส่เป็นท่อนเนาะ อันนี้เฮาก็ใส่หัวมันฝรั่งอะจ้ะ ปลูกแล้วก็เอา เอาตรงที่เพิ่นมีหน่อนะคะขึ้น เพิ่นก็ปลูกของเพิ่นแนวเพิ่นกินเนาะ แม่เหมียวก็ปลูกหอม มันฝรั่งนี่แม่เหมียวบ่ค่อยกินดอกค่ะ นานๆกินทีแม่เหมียวกินแต่กับข้าวอีสาน ลูกสาวก็กินนำอยู่จ้ะ เลาก็เป็นคนมักเฮ็ดสวนคือกันกับแม่เหมียวนี่ล่ะค่ะ แต่สมัยแต่พ่อแต่ปู่เพิ่นยังนี่ เพิ่นก็พากันเฮ็ด เอ่อ ปลูกข้าวปลูกหยังนี่ล่ะค่ะ แต่ตอนนี้บ่มีปู่แล้วที่ก็ให้เขาเจ้าเช่าจ้ะ ก็จะเหลือไว้แต่ปลูกกินทำกินเจ้าของแบบนี้จ้ะ ตอนนี้เริ่มลมเริ่มหนาวแล้วนะคะ เอาเดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งแฟนปลูกไปเรื่อยๆจ้า ตอนนี้แฟนเพิ่นได้ปลูกไปจนท้ายๆแล้วนะคะ ใกล้จะสุดทางแล้วจ้ะ แม่เหมียวมาเลี้ยงหัวมันฝรั่งแบบนี้จ้ะ แม่เหมียวจะซอยเพิ่นปลูกนะคะ จะได้รีบเข้าบ้านไวๆ แม่เหมียวก็ใส่สูตรจัดเรียงคือจั่งหัวหอมคือเก่าล่ะจ้ะ แฟนแม่เหมียวเพิ่นหัวเราะเมื่อกี้ว่าแม่เหมียวเฮ็ดอีหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ว่าซั้น แม่เหมียวก็สิมาขุดจ้ะ ขุดเพิ่นลงนะคะ แล้วก็เฮาก็จะเอาหัวเพิ่นลงโดยที่เอาหน่อเพิ่นขึ้นแบบนี้จ้ะ ก็จะปลูกคือมันบ้านเฮาล่ะจ้ะแม่เหมียวว่าจ้ะ อันนี้เฮาก็สิขุดเพิ่นลงอีกจ้ะ ลงแบบนี้ เดี๋ยวแม่เหมียวก็จะทำต่อไปให้เสร็จเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันว่าเสร็จสรรพจ้า แม่เหมียวส่งผลงานจ้า เสร็จสิ้นการปลูกมันฝรั่งกับปลูกหัวหอมเนาะจ้า มื้อนี้แม่เหมียวได้รดน้ำเสร็จแล้วจ้า ทั้งสองอย่าง ทั้งมันฝรั่งแล้วก็หัวหอมนะคะ จากนี้ก็รอแค่เพิ่นงอกจ้ะ แล้วก็ค่อยจะมาถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินให้เพิ่นอีกรอบ จากนั้นก็รอแค่เก็บเกี่ยวจ้ะ ปลูกง่ายสุดกับมันฝรั่งกับหัวหอมหรือว่าต้นหอมนี่ล่ะจ้ะ ฝนกำลังตกมานะคะ พอรดน้ำเสร็จแล้วฝนกำลังลงเม็ดเลยจ้ะ แม่เหมียวกะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ เข้าบ้านกันค่ะ ฝนตกมาแล้วจ้า